รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้งเหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
จบลงไปแล้วนะคะ FC อย่างสวยงามเนาะ เลยนะคะลืมการบ้านนะคะ
ลืมทำกัน ถ้าลืมบ่อยๆ
เนี่ยได้แม่
ก็มาทำวันนี้
มันไม่ไหวเลยเนาะเหนื่อยไหม
ได้แม่
ใช่
เราการบ้านก็ต้องมาทำวันเดียว
ได้แม่
เอ
เออเหนื่อยเนาะ
ลำมือไม้อะไรก็เหมือนแม่เลยเนาะ
อ <chuckles> ได้ทำวันเดียว
ต่อจากนี้ไปก็
เก่งมากนะคะ
ไม่ต้องสะสมแล้วเนาะ ถ้ามาอยู่โคกหนองนาไม่ต้องสะสมแล้ว
วันครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
<laughs> แหมมีทุกวันด้วย
<laughs>
วันไหนเรา
เออ
ถ้ามานี่ทุกวันแน่นอนครับ
ลำก็ต้องมีน้ำมนต์ด้วย
โอ้ถ้าวันไหนเราลำเราก็จะมีน้องน้ำมนต์ด้วย
อืม
ใช่
ลำไหมลำกับกลุ่มแม่ๆด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ลำ
เดี๋ยวรอวันที่ยายมาผมจะรำทุกวันแน่
เออ
อืม
บอกว่าไม่เป็นไรครับรอยายมาพ่อรำ
อืม
เดี๋ยวย้ายมาก็ได้รำทุกวันแล้ว
ย้ายมาก็มารำทุกวันรำกับแม่ๆ
ใช่
ที่ยูทูบเรานี่แหละรำทุกเย็น
อืม นี่
ครับน้องบอกว่ารำ
รอย้ายมาก่อนไม่ใช่
แล้วบ้านเสร็จ
ย้ายมาก่อน
ยายนะ รอย้ายมาก่อน
ย้ายมาก็จะรำทุกวัน
แล้วจะรำคู่หูแล้ว ถ้า
ถ้าย้ายมาบ้านเสร็จแล้วจะรำทุกวัน
เออ
โอ้โฮ
ทีนี้นะคะ FC น้องน้ำมนต์รับปากแล้วนะถ้าย้ายมาอยู่โคกหนองนาจะรำให้ทุก
ค่ะ แต่ว่าตอนที่ไม่ย้ายมานี่คือรำเสาร์
ไป
วัน
อาทิตย์
ฮะนี่
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเขาบอก 9 คนหนึ่งก็ต้องมีน้ำมนต์
ท่านไหน สนใจน้องน้ำมนต์ก็ติดต่อเสาร์อาทิตย์
<laughs>
จ้า
เออ
ถ้าน้องน้ำมนต์ก็ต้องเสาร์อาทิตย์นะคะ
ย้ายมานี่ ได้เลย
อ๋อถ้าย้ายมานี่
ถ้าจะเอาน้ำมนต์ลำก็ช่วงเย็นเลิกโรงเรียนเออ
นะคะสวัสดี
นี่นะคะกำลัง ไหว้ขอพร
น้องมนต์รำ
<laughs>
น้องน้ำมนต์บอกว่าเหมือนทำการบ้านเหมือนลืมทำการบ้านนั่นแหละ
มีจะเอาจริงเหรอ เอาจริงผมให้ เลยพอดี
ก็บวมนะไฟดานเนี่ย บวมแกกินไม่ดี ไม่ให้แกเคี้ยวของไม่ละเอียดไงแล้วมันก็ ไปดู มันก็
อืม
ไม่ใช่หรอก
เออพอดีลำนี้เสร็จแล้วเสียสักคนเลยนะ ก็อยากกินมะม่วงสุกอันนู้นนะ
อืม
โอ้ยรำเสร็จแล้วเสียสั่งให้ค่อยเนี่ยนะค่อยจะกินมะม่วงสุกโอ้เด้อ
อ๋อ <chuckles> ได้ๆๆ
ได้จะได้
กินเอาแรง
กินเอาแรงก่อนโจมขึ้นไปไว้มองเลยเนาะวันนี้
การสุดท้ายแล้วก็ได้กลับบ้านไป
ยกไปพุ่นก็ได้ยะ ยกไปพุ่นดิ เป็นไรแล้ว เราอยู่กัน
หลับเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
ตุ้มหูยายนี่สวยเป็นปากสวนปาก
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อีกรอบหนึ่งรำให้แม่ รำให้ป้าแตน อ่ะ กราบก่อนกราบก่อนลูกกราบก่อนจะจบแล้ว
ให้น้ำให้ท่า
พร้อมสู้แล้ว
พร้อมสู้แล้ว
ก็ทำการบ้านนะรับเงินก่อน
รับเงินก่อนรับเงินก่อน รับเงินก่อนโอ้
เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่
สุดท้ายนี่คือลำให้ป้าแตนนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
งานค่ะ